ตอนเซ็น MOU กันเนี่ยไม่ได้ถามกันเหรอครับว่าจะเป็นองค์ประชุมให้กันไหม
ผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้านสักทีตั้งแต่เป็นสสมาแต่ขอเป็นฝ่ายค้านเถอะครับคราวนี้ครับ
อาจจะขอให้ทางพรรคประชาชนโทรตามพรรคภูมิใจไทยโทรตามพรรคภูมิใจไทยให้มาช่วยลงมติก็ได้
รอกันนี่แหละครับก็คุยกันแบบสนุกสนานกันไปก่อนก็หารือปรึกษาหารือกันไป
ขอปิดประชุมครับ
รอนิดเดียวก็ไม่ได้รอนิดเดียวก็ไม่ได้ท่านประธาน
แล้วฝั่งข้างหลังไปไหนหมดล่ะครับไปชวนกลับมาสิหน่อยสิเราก็พร้อมที่เตรียมที่จะเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ เหมือนกันแหละพวกเราอะเอาไงก็เอากันผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้านสักทีตั้งแต่เป็นสสมา แต่ขอเป็นฝ่ายค้านเถอะครับคราวนี้ครับขอบคุณครับ
องค์ประชุมไม่ครบเพราะว่าไม่มีพรรคภูมิใจไทยอยู่ดิฉันจึงอยากเสนอท่านประธานนะคะว่าอาจจะขอให้ทางพรรคประชาชนโทรตามพรรคภูมิใจไทยให้มาช่วยลงมติก็ได้นะคะหรือว่าก็เสนอให้ท่านประธานค่ะลองเลื่อนการลงมติไปก่อนเป็นวันศุกร์ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับยืนยันครับว่าเราเป็นองค์ประชุมและเราก็อยู่กันนะครับส่วนก็ทางพรรคประชาชนเนี่ยกับภาคประชาชนที่เสนอกฎหมายเนี่ยผมก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็กราบขอบพระคุณมากทางพรรคประชาชนนะครับแต่ว่าต้องเรียนท่านประธานจริงๆครับเราจะเห็นกันทั้งสภานะครับว่ามีพรรคการเมืองใดที่ไม่อยู่เลยนะครับท่านประธานครับทั้งจำนวนดังนั้นเนี่ยตอนเซ็น MOU กันเนี่ยไม่ได้ถามกันเหรอครับว่าจะเป็นองค์ประชุมให้กันไหมถ้าไม่เป็นองค์ประชุมให้กันเนี่ยก็เหนื่อยนะครับท่านประธานสภาเดินลำบากครับ
ผมคิดว่าอีกแป๊บเดียวครับ20ท่านก็กำลังมาแล้วนะครับตำรวจสภาก็รายงานแล้วตอนนี้กำลังอำนวยความสะดวกด้านการจราจรอยู่นะครับผมคิดว่าไม่ต้องพักครับรอกันนี่แหละครับก็คุยกันแบบสนุกสนานกันไปก่อนก็หารือปรึกษาหารือกันไปอีกสักพักหนึ่งครับเพื่อนเราอีก20คนก็มาแล้วครับ
ผมขอ เลื่อนการประชุม ปรานี้ไปบรรจุในวันที่5 กันยายน
ท่านประธานครับไม่ได้
ท่านประธานท่านประธาน
ท่านประธานครับ
ประท้วงครับ
ประท้วงท่านประธานครับ
ขอปิดประชุมครับ
รอนิดเดียวก็ไม่ได้ท่านประธาน